สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ หลังจากวันนี้ที่เราได้เรียนในเรื่องของการสร้าง Google Form นะครับ ในตัว Google Classroom เนี่ยเพื่อทำข้อสอบนะครับ ที่ผมได้รับคำถามเยอะมากก็คือในเรื่องของการนำข้อสอบที่เรามีอยู่แล้วของ Microsoft Word เนี่ยเราจะนำไปใช้กับตัว Google Form ได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าท่านอาจารย์มีข้อสอบที่เป็นคลังข้อสอบเยอะมากนะครับ ท่านบอกว่าไม่อยากจะพิมพ์ใหม่ แล้วเราจะทำได้อย่างไรครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะบอกวิธีคร่าวๆนะครับ เพื่อให้ท่านเอาไปประยุกต์ใช้ว่าท่านสามารถนำข้อสอบพวกนี้เนี่ยไปใช้กับ Google Form ได้อย่างไรนะครับ วิธีการคร่าวๆท่านก็จะต้องมีข้อสอบที่เป็น Microsoft Word ก่อนนะครับ ท่านปรับแต่งไว้อย่างไรก็เป็นเดิมๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องปรับแต่งอะไรนะครับ หลังจากนั้นครับ ท่านเปิดตัว Google Drive ขึ้นมานะครับ Google Drive ก็อยู่ที่ไหนครับ เมื่อท่านลงชื่อในใน Google ไปแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็มาที่เมนูแอปตรงนี้ หลังจากนั้นครับ ท่านคลิกมาที่ Drive นะครับ คลิกมาที่ Drive อ่าเพื่อที่จะอัปโหลดนะครับ อัปโหลดตัว Microsoft Word ขึ้นมาก่อนที่เป็นข้อสอบ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะทำการอัปโหลด ตัวข้อสอบของผมจาก Microsoft Word ขึ้นมายัง Google Drive ก่อนนะครับ ก็คลิกขวาครับ คลิกขวาแล้วก็ทำการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์ ท่านเลือกไฟล์ของท่านครับ ข้อสอบนะครับ อัปโหลดขึ้นมา ระยะเวลาก็จะอยู่ตามขนาดไฟล์ที่เราอัปโหลดนะครับ ของตัวข้อสอบของเราว่ามีขนาดใหญ่หรือเปล่านะครับ ถ้าใหญ่มันก็จะช้าหน่อยนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่อัปโหลดขึ้นมาเราจะเห็นว่าไอคอนมันยังเป็นของตัว Microsoft Word อยู่นะครับ ยังเป็น Microsoft Word อยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นมาอย่างนี้แล้วให้ท่านคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ตัวข้อสอบของเราครับ แล้วก็ทำการเปิดด้วย Google Doc นะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ Open with นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Google Doc นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาท่านก็รอให้ตัวโปรแกรมมันทำการแปลง หรือว่าอ่านตัว Microsoft Word ก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับท่านก็จะได้ข้อสอบเป็นหน้าตาอย่างนี้ หลังจากที่มันแปลงขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นนามสกุลของตัว Microsoft Word อยู่นะครับ ยังเป็น Microsoft Word อยู่ เพราะฉะนั้นวิธีการต่อไปท่านจะต้องทำการแปลง ข้อสอบของเราจาก Microsoft Word ตรงนี้ให้เป็นนามสกุลของ Google Doc นะครับของ Google Doc ครับทำยังไงครับ ไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่เมนูไฟล์ เสร็จแล้วท่านทำการเซฟหรือว่าบันทึกข้อสอบของเราให้เป็นชนิดของ Google Doc นะครับ ผมก็ทำการ Save as Google Doc ตรงนี้ขึ้นมานะครับ รอให้มันแปลงแป๊บนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อสอบที่เป็นของ Microsoft Word ผมก็ปิดทิ้งได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีข้อสอบที่เป็นของ Google Doc ละนะครับ ผมทำการลบส่วนหัวทิ้งนะครับ เพราะเดี๋ยวค่อยมาจัดการทีหลังนะครับ หลังจากที่ลบแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมาแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของข้อสอบของเรานั่นก็คือตอนนี้ข้อสอบของเราถูกแบ่งเป็นสองคอลัมน์ครับ ท่านอาจารย์จะต้องแปลงข้อสอบของเราให้เป็นคอลัมน์เดียวก่อนนะครับ วิธีการแปลงก็คือผมคลิกมาที่คอลัมน์ที่สองนะครับ ก็คือตรงข้อหกตรงนี้ คอลัมน์ที่สองครับ หลังจากนั้นผมมาที่คำสั่ง format นะครับคำสั่ง format ของ Google Doc แล้วก็เลื่อนมาที่ตัวคอลัมน์ครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นในส่วนของการตั้งค่าคอลัมน์นะครับ ผมก็เลือกให้เป็นแบบคอลัมน์เดียวทั้งหน้าเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นข้อสอบก็จะถูกจัดให้อยู่ในคอลัมน์เดียวนะครับ หลังจากนั้นครับผมทำให้ข้อของผมเนี่ยนะครับ แต่ละข้อตรงนี้เป็นตัวใหญ่ก่อน เพื่อให้มันมีข้อแตกต่างนะครับ เพราะผมจะทำตรงนี้ให้เป็นหัวข้อนะครับ หรือว่าคำถามของเรานะครับ มันจะได้มีข้อแตกต่างนะครับ คลิกคลุมให้เป็นตัวตัวตัวหนาทั้งหมดนะครับเอาละครับ เราก็ได้ในส่วนของคำถามละ คราวนี้เรามาจัดการในส่วนของตัวตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกเนี่ยวิธีการที่เราจะทำให้มันสะดวกที่สุดนะครับ คือถ้าหากว่าเป็นกขคงเนี่ยตัวตัวโปรแกรม Google Form เนี่ยมันจะไม่รู้จัก มันจะรู้จักแค่สองแบบแค่นั้น นั่นก็คือ เอ บี ซี ดี กับแบบที่สองก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่าหัวข้อนะครับ เป็นหัวข้อ เป็น list รายการนะครับ ผมจะลองทำแบบแบบ list รายการแล้วกัน ง่ายสุดนะครับ list รายการทำยังไงครับ ก่อนอื่นเราจะต้องลบกขคงทิ้งก่อน นะครับ เราจะต้องลบกขคงทิ้งก่อน ผมจะทำอย่างไร ผมจะใช้คำสั่งในการค้นหาแล้วก็เปลี่ยนแปลงหรือว่า Find and Replace นะครับ ในตัว Google Doc ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ วิธีการก็คือกด Control F เห็นไหมครับ มันจะขึ้นตัวไฟล์ขึ้นมา ผมก็กดไปที่เมนูตัวนี้นะครับ More Option หรือคำสั่งเพิ่มเติม นะครับ เราก็จะได้ Find and Replace ขึ้นมานะครับ ผมทำการหา ค้นหานะครับ กอไก่ แล้วก็จุด นะครับ มันบอกว่าเจอทั้งหมด สิบ สิบ ข้อ นะครับ ตรง replace with ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ เป็นค่าว่าง เสร็จแล้วผมกดไปที่ replace all นะครับ มันก็จะแปลงทั้งหมดนะครับ ตัวที่เป็นกอไก่ก็จะหายไป ผมทำอย่างนี้กับ ตัวเลือกอื่นนะครับ ขอไข่ก็เช่นกัน นะครับ ขอควายครับ แล้วก็งองู เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นกขคงก็จะหายไปละ นะครับ เมื่อหายไปแล้วครับ ท่านก็อาจจะ ต้องปรับแต่งตรงนี้นิดนึงให้มันตรงกัน นะครับ ปรับแต่งให้มันตรงกัน นะครับ เพื่ออะไรครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราใช้คำสั่งตรงนั้นเนี่ย มันจะ มันจะไม่สวยนะครับ อ่ะโอเค สมมติว่าแก้ไขเรียบร้อยหมดละ ลำดับต่อไปครับ ผมก็ทำการคลิกคลุม แล้วก็เลือกไปที่ตัว ตัว list รายการนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง นะครับ ท่านอาจจะมองไม่เห็นครับ เดี๋ยวผมซูมให้ ตัวนี้นะครับ ตัว list รายการ นะครับ คลิกไปที่ตัวนี้ได้เลยครับ เราต้องคลิกคลุมก่อน เห็นไหมครับ มันก็จะทำการสร้าง สร้าง choice ของเราให้ แต่ของเราต้องมี สี่ ตัวนะครับ ถ้าของใครที่ทำแล้ว มันขึ้นแค่ สอง ตัวอย่างนี้ท่านจะต้อง enter ขึ้นไปนะครับ back กลับขึ้นไปแล้วก็ enter ลงมาเพื่อให้มันเป็น list สี่รายการอย่างนี้นะครับ ตัวอื่นก็เช่นกันครับ ท่านลองทำเลย ถ้าตัวไหนที่มันโอเคอยู่แล้ว มันก็จะ ขึ้นให้เราเลยเป็น สี่ ตัวอย่างนี้ นะครับทำให้ครบครับ ทุกข้อ นะครับ นะครับ ก็วิธีการเพื่อให้มัน ตรงกันนะครับ เราก็ต้องทำอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ข้อสอบทั้ง สิบ ข้อของผมนั้น ทำให้เป็น list รายการเรียบร้อยทั้งหมด นะครับ หลังจากนั้นครับ ท่านไม่ต้องเซฟ เพราะว่ามันเซฟอัตโนมัติอยู่แล้วถูกไหมครับ เหมือนอย่างที่ผมได้สอนไปในวันนี้ นะครับ หลังจากนั้น ท่านก็ไปสร้าง Google Form ขึ้นมานะครับ สร้าง Google Form ขึ้นมา ไปที่ New นะครับ ไปที่ More แล้วก็สร้าง Google Form ขึ้นมานะครับ เมื่อสร้าง Google Form ขึ้นมาทำไงต่อครับ ผมก็จะมีแค่ส่วนหัวอย่างเดียวนะครับ ท่านจะต้องทำการเพิ่มส่วนเสริมขึ้นมานะครับ ส่วนเสริมตัวนี้จะมีชื่อว่า Form Builder นะครับ นี้ผมก็บอกว่าแบบทดสอบนะครับ ผมจะทำการเพิ่มส่วนเสริมนะครับ ผมคลิกไปที่ More ตรงนี้นะครับ เมนูเพิ่มเติมนะครับ และเลือกไปที่ส่วนขยายส่วนเสริมหรือว่า Add on ตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาครับ ให้ท่านค้นหานะครับคำว่า Form Builder ตัวนี้นะครับให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ Form Builder นะครับโอเค คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ทำการติดตั้งก็ install มันก็จะถามว่าเราต้องการทำต่อไหมก็กด continue นะครับตรงนี้มันก็จะถามสิทธิ์ในการเข้าถึงของบัญชีของเรานะครับ ว่าอีเมลของเรานั้นผูกติดไว้เนี่ยเราเปิดสิทธิ์ให้สามารถเข้าถึงได้ไหมนะครับ เราก็คลิกไปที่อีเมลของเรานะครับ ก็ยอมรับนะครับ ยอมรับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งให้เราจะใช้เวลาสักครู่นะครับ ตามตามอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตของเรามีความแรงเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องดูตามนั้นไม่ขึ้นเอาอีกรอบนึงนะครับโอเค done นะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ เราจะมี add-on ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือส่วนเสริมนั่นเอง ท่านอาจารย์ก็คลิกไปที่ตรงนี้เลยครับ ก็จะเห็นว่าเรามีตัว Form Builder ขึ้นมานะครับ ท่านกดไปที่ Form Builder ครับ แล้วก็กดไปที่เริ่มหรือว่า Start เพื่อที่จะเรียกใช้ ตัวแอป Form Builder ส่วนเสริมตัวนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้เราเตรียมข้อสอบที่เป็นตัว Google Doc เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็เพิ่มนะครับเอกสารของ Google Doc ขึ้นมานะครับ โดยการเลือกเลือกไอคอนของตัว Google Doc ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมจะให้เราเลือกไฟล์ข้อสอบนะครับ ซึ่งก็จะถูกอยู่ที่ตัวแรกตรงนี้นะครับ ผมเลือกขึ้นมานะครับ กดปุ่ม select นะครับ เมื่อมันทำการ import เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองเลื่อนมาดูครับ นี่ครับ ข้อสอบของเราเนี่ยที่เราทำไว้ สิบ ข้อนะครับ มันก็จะถูกดึงขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะถูกดึงขึ้นมา แล้วเราเช็คได้ว่าตอนนี้รูปแบบของตัวเลือกของเราเป็นอะไรนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ว่าต้องการให้กขคงของเราเป็น checkbox ไหมหรือว่าเป็น multiple choice หรือเปล่า หรือสามารถที่จะนะครับ หรือสามารถที่จะกำหนดเพิ่มเติมโดยการกดไปที่ตัว Setup Configuration ก็คือการตั้งค่านะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วมันก็จะมาที่หน้านี้ เพื่อมาดูตัวอย่างก่อนครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับ option ของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้เราก็เลือกข้อทั้งหมดเลยทั้ง สิบ ข้อที่เราจะ Import เข้าไปยังแบบทดสอบของเรานะครับ หลังจากนั้นท่านกดปุ่ม Import ครับ เพื่อที่จะเพิ่มข้อสอบพวกนี้เข้ามายังข้อสอบของเรา เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะทำการ Insert ข้อสอบของเรามาเรียบร้อยครับ ทั้ง สิบ ข้อท่านก็ดูได้เลยนะครับ ว่าข้อสอบมาครบไหมนะครับ เมื่อข้อสอบมาครบอย่างนี้ท่านก็สบายแล้วครับ ก็มาตั้งค่าให้มันเพิ่มเติม ว่าเราจะให้มันเป็นอย่างไรนะครับ เราตรวจข้อสอบหรือว่าเราทำให้เป็น require อย่างที่ผมสอนไปนะครับ ว่าเราต้องการที่ให้ require เป็นทุกข้อเนี่ยทำยังไงนะครับ ผมก็ไปที่ตัวนี้นะครับ preference แล้วก็นะครับ mark ให้เป็นตัว require ทั้งหมดนะครับกำหนดคะแนนเบื้องต้นเป็นหนึ่งคะแนนอย่างเงี้ยนะครับ ทุกข้อ แต่ถ้าหากว่าไม่ขึ้นนะครับ ถ้าไม่ขึ้น เราก็อาจจะต้องปรับเองนะครับนะครับ เราก็อาจจะต้องปรับเอง ตรงนี้นะครับอย่าไปคลิกมันนะครับ ถ้าคลิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะห่าง นะครับห่างอย่างนี้ จะต้องมานั่งแก้อีกนะครับ มันเกิดจากน่าจะเป็นเรื่องของการ enter ลงมานะครับลองดูว่าเราสามารถปรับแก้ตรงนี้ได้ไหม นะครับ ท่านก็น่าจะปรับแก้ตรงนี้ได้นะครับ Setup Configuration นะครับดูคำถาม นะครับเรากด require ตรงไหนตรงนี้ได้นะครับ กด save เนี่ยครับการใส่ข้อสอบก็น่าจะประมาณนี้ นะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องแก้สักนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าเราเผลอคลิกไปแล้วนะครับก็ต้อง ก็ต้องลบแล้วก็วางอย่างนี้ นะครับอย่างเงี้ยเผลอคลิกไปแล้วนะครับ แล้วก็ X Ctrl X แล้วก็วางใหม่ นะครับอย่างเงี้ยครับ Ctrl X แล้วก็วางใหม่ ก็อย่าเผลอไปคลิกนะครับถ้ามันยังไม่ไม่เป็นอย่างนี้แต่แต่มันมันก็ต้องคลิกอยู่ดีเพราะเราจะต้องทำการตรวจคำตอบอะไรต่างๆนะครับ ใส่ค่า require นะครับก็ปรับแต่ง ปกตินะครับเพื่อให้เราสามารถใช้ข้อสอบได้นะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือวิธีการนะครับเพราะนั้นบางข้อเราก็ต้องดูเรื่องของการวางให้ดี นะครับถ้าวางแล้วรูปแบบมันไม่ตรง มันก็อาจจะขึ้นอย่างนี้ได้นะครับท่านก็ต้องดูรูปแบบให้ตรงนะครับส่วนใหญ่ก็ตรง นะครับ ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนี่ก็คือวิธีการคร่าวๆในการที่จะช่วยท่านในการ ทำข้อสอบ Import ข้อสอบที่อยู่ใน Word มาใช้งาน นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ